สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะ กับช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะอ่าสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ บังเอิญพระเครื่องนะคะ ไลน์ ไอ ดี กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ พี่เบอร์เดียวกันเลยนะคะอ่า ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะคะ พี่อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะอ่าสำหรับโอนเราก็ยินดีนะคะ โอนส่งฟรีส่งไวนะคะพี่ อ่าวันนี้ก็มีมามีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะอ่าราคา สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่เดี๋ยวฝากพี่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันอ่าองค์แรกนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมอ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีส้มแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีส้มแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพเก่าอ่าเนื้อบนหิ้งเลยนะคะ พี่เนื้อขึ้นหิ้งเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ พี่เพื่อความชัดเจนนะคะอ่ะรายการต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมสภาพใช้นะพี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะ เหรียญนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพใช้งาน อ่าเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นอ่า บางขุนพรหมนะคะอ่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นพิมพ์พระนอนนะพี่นะ เป็นพิมพ์พระนอน นี่นะคะ เป็นพิมพ์พระนอนนะพี่นะอ่าสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ พิมพ์พระนอนนะพี่นะ เป็นพิมพ์พระนอนนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าสภาพนะคะนี่ เนื้อเน่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่บางขุนพรหมนะคะ กุ อ่ากุบางขุนพรหมนะคะ พี่พิมพ์พระนอนนะคะ นี่สภาพเนื้อเน่าๆเลยนะคะ พี่ อ่าต่อไปนะคะเป็นอ่าปิดตานะคะ พี่เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ อันอยู่ในถักลวดเก่านะคะ พี่อยู่ในถักลวดเก่าๆอ่าเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ พี่เป็นเนื้อสำริดนะคะ อ่าอยู่ในถักลวดเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ อ่าปิดตาเนื้อสำริดเก่าอยู่ในถักลวดเก่าๆนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะ พี่กับช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่อ่ะ องค์ต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่เป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะนี่สภาพเหรียญนะคะสวยคมชัด อ่าเหรียญตึงๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ อ่ะต่อไปนะคะอันนี้จะเป็น อ่ะปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตา อ่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะนี่ด้านหลังมีรอยจานเลย อ่าเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะองค์นี้ อ่ารายการต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นอ่ะเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญนะเหรียญหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะนี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะพี่เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะนี่สภาพสวยคมชัดนะพี่นะ สภาพสวยคมชัดเลยเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะนี่ อ่าเหรียญหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะ ต่อไปนะคะ อ่าต่อไปจะเป็น พระชินราชนะคะพี่ อ่าเป็นชินราชนะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ อ่าเป็นพระชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่อยู่ในกระเช้าเก่านะคะรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ อยู่ในกระเช้าเก่าๆแบบนี้นะคะพี่อยู่ในกระเช้าเก่าๆแบบนี้เลย อ่าเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ อ่าอยู่ในกระเช้าเก่าๆนะคะ อ่าอยู่ในกระเช้าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ อยู่ในกระเช้าเก่าๆนะคะขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่สนใจองค์ไหน อ่าทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่แคปรูปแล้วส่ง อ่ามาให้ทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ ไลน์ ไอ ดี กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่าเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมสภาพใช้นะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะคะพี่สภาพใช้งาน อ่าสภาพใช้งานนะคะเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่อันนี้จะเป็นพระชัยนะคะพี่เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะพี่เป็นพระชัยหลวงปู่บุญ อ่าลงชาติแดงนะคะพี่ลงชาติแดงมา อ่าเป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะลงชาติลงทองเก่ามานะคะพี่ นี่นะคะ อ่าพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะพี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ อ่าเป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะคะพี่ลงชาติลงทองเก่ามานะคะพี่ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ อ่า รายการต่อไปนะคะอ่าเป็นหลวงพ่อ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกนะคะ อ่าเป็นเหรียญเสมาเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงปีสองสี่หกเจ็ดนะคะพี่ปีสองสี่หกเจ็ด อ่าเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะอ่ารุ่นแรกนะคะพี่ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพ อ่าสวยเลยนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลย อ่าต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นี่ อ่าสภาพออกเนื้อออกเขียวๆดำๆนะคะพี่เนื้อออกเขียวๆดำๆอ่าเป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะนี่ อ่าเนื้อออกเขียวๆดำๆนะพี่นะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระ อ่าเป็นพระเนื้อผงคุกรักนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงคุกรัก อ่าไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบที่ อ่าเป็นพระเนื้อผงคุกรักนะคะนี่อ่า ไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ อ่าด้านหลังมีรอยยันนะคะพี่มีรอยยันนะคะอ่าด้านหลังมีรอยยันแบบนี้นะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกรักเก่านะคะนี่เป็นเนื้อผงคุกรักเก่านะคะ อ่ะต่อไปกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญกลม อ่าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะพี่นะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ นี่หลังยันนะคะเป็นเหรียญกลมหลังยันอ่าหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะนี่ อ่าเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระศิวรีนะคะพี่เป็นพระศิวรีหลวงพ่อกวย อ่าเนื้อดินดำแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อดินดำๆแบบนี้เลย อ่าศิวรีหลวงพ่อกวยนะคะเนื้อดินดำๆมันๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ อ่าศิวรีหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ อ่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะเพื่อความชัดเจน อ่าชอบใจยังไงก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์กับ ไลน์ ไอ ดี เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ อ่าองค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเต่า เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่อ่าเนื้อออกเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อออกเขียวๆแบบนี้เลยนี่เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ อ่าสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการอ่ามีเก็บปลายทางนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางของบวกห้าสิบบาทนะคะ อ่าสำหรับโอนนะคะเราส่งฟรีนะคะพี่โอนส่งฟรีทั่วไทยเลย อ่านี้เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้ อ่ารายการต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นอ่าพระรอดกีบบัวนะคะพี่เป็นพระรอดกีบบัวเนื้อดินเก่าแห้งนะคะพี่ อ่าเป็นพระรอดกีบบัวนะคะพี่เนื้อดินเก่าแห้งมันๆเลยนะพี่นะสภาพ อ่าเป็นพระรอดกีบบัวนะคะเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่พระรอดกีบบัวนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นอ่ะ ศิวลีนะคะพี่เป็นพระศิวลีหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ อ่าเป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะนี่เป็นเนื้อผงออกสีเทาๆนะคะพี่ อ่าศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่นี่สภาพเนื้อผงนะคะ อ่าเนื้อผง สวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะอ่าเนื้อแก่งๆเลยนะคะพี่ศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ อ่าศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่อันนี้จะเป็นปางซ่อนหานะคะพี่ อ่าเป็นพระปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะนี่ปางสองหน้านะคะเป็นปางซ่อนหาสองหน้าหลวงพ่อทับวัดอนงเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ อ่าปางซ่อนหาหลวงพ่อทับนะคะ ปางสอนสองหน้าแบบนี้นะพี่นะสองหน้าเลย อ่าเป็นปางซ่อนหาสองหน้านะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อสำริดนะคะองค์นี้เป็นเนื้อสำริด อ่าปิดตาเก่านะคะไม่ทราบที่นะคะเป็นเนื้อสำริดนะคะ อ่าเป็นเนื้อสำริดนะคะรายการต่อไปกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะพี่เป็นพระลีลาเนื้อดิน อ่าสภาพเนื้อมันๆเลยนะพี่นะองค์นี้อ่าเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญ เอ้ยเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่ง อ่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะพี่ปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ อ่าสภาพเหรียญสวยคมชัดนะพี่นะเป็นอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ ขอประทานโทษทีเมื่อกี้นี้พูดผิดนะคะอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะพี่ อ่าปีสองสี่แปดศูนย์นะคะเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะพี่นะอ่าเหรียญนี้สวยคมชัดนะคะพี่ใบหน้าใบตา อ่าดูง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะพี่นะปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ อ่าสนใจก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่าองค์นี้จะเป็นปิดตานะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่าเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะพี่ อ่ารายการต่อไปนะคะเป็นรูปหล่อ อ่ารูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลังเตารีดนะคะหลังเตารีด อ่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะหลังเตารีดนะคะพี่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะองค์นี้นะคะสนใจองค์ไหนนะคะพี่ อ่าทักหรือโทรมาได้เลยนะคะช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะเบอร์โทรศัพท์กับ ไลน์ ไอ ดี นะคะเบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่อ่ะองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะคะเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะหลวงพ่อกวยนะคะหลังห หลังหนุมานปีสองหนึ่งนะคะพี่ อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะพี่ อ่าด้านหลังมีรอยจานนะคะนี่ด้านหลังมีรอยจานสภาพใช้นะคะพี่สภาพใช้ อ่าเป็น ปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะพี่สภาพใช้งานนะคะอ่ามีรอยจานทางด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ อ่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลย อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ อ่าปิดตาหลวงพ่อป้องนะคะพี่รายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะอาจารย์ฟั่นนะคะอาจารย์โรนะคะพี่ อ่าปีศูนย์เจ็ดนะคะปีศูนย์เจ็ด อ่าเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะอ่าเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ปีศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญไตฮงกงนะคะพี่อ่าเป็นเหรียญไตฮงกงนะคะเหรียญนี้นะคะนี่เหรียญจีนนะคะอ่าเหรียญคนจีนคนเจ๊กนะคะพี่เหรียญไตฮงกงนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตาหัวนโมนะคะ อ่าเป็นปิดตาหัวนโมไม่ทราบที่นะคะพี่นี่ อ่าเป็นพระปิดตาหัวนโมนะคะไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะพี่นะ อ่าเป็นพระปิดตาหัวนโมนะคะไม่ทราบที่นะคะพี่ อ่ะต่อไปนะคะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญอ่าเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะพี่วัดหลักสี่ ปีสองสี่หกเก้านะคะพี่ปีสองสี่หกเก้าเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ อ่ะเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะพี่ อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่ อ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะกุพิษณุโลกนะคะนี่ อ่าสภาพเนื้อดินแห้งๆเลยนะพี่นะสภาพเนื้อดินแห้งๆเลย นางพญาพิมพ์เล็กนะคะ อ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กกุพิษณุโลกนะคะพี่ สภาพเนื้อดินแห้งๆเลยนะพี่นะสภาพเนื้อดินแห้งๆเลยองค์นี้ อ่ะต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองปีสองสี่แปดหกนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะปีสองสี่แปดหกนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ปีสองสี่หกศูนย์ อ่าเป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่สองสี่หกศูนย์นะคะพี่ อ่ะเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะ อ่ะสนใจนะคะพี่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ อ่าเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะผิวออกเขียวๆทองๆนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ อ่าเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยนี่องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเดิม อ่ะรายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะพี่นี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ปีหนึ่งเจ็ด อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็น พระปิดตานะคะพี่เป็นพระปิดตา อ่าเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกอ่าเป็นเนื้อผงคุกรักลงทองนะคะ อ่าเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่ อ่าปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะเนื้อผงคุกรักลงทองเก่ามานะคะองค์นี้ อ่ะรายการต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะนี่ อ่ะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะสภาพเก่าๆเลย อ่าใต้ฐานนะคะมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจาน อ่าเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหันข้างนะคะพี่เป็นเหรียญหันข้างนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ อ่าเป็นเหรียญหันข้างนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลง อ่าปีสองพันห้าร้อย ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะพี่เหรียญหันข้างหลวงพ่อสุดนะคะ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำ อ่ารายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินดำดำสภาพกุเก่า อ่ากุเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่กุเก่าๆแบบนี้เลยนี่สภาพ เก่าเก็บเลยนะคะพี่คราบดินตามซอกตามหลืบ ชัดเจนเลยนะคะพี่พระซุ้มกอเนื้อดินดำนะคะองค์นี้ อ่าเนื้อดินดำดำมันๆเลยนะคะพี่ซุ้มกอองค์นี้นะคะ อ่าสนใจก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลย อ่าเพื่อความชัดเจนนะคะ อ่ารายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ อ่าเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะสภาพ สภาพสวยเลยนะคะพี่สภาพสวยเลย อ่ารายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นอ่าหลวงพ่อโตนะคะพี่อ่าพระหลวงพ่อโตนะคะกุวัดบางกระทิงนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ อ่าสภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะ อ่าเป็นหลวงพ่อโตนะคะกู่วัดบางกระทิงนะคะพี่เนื้อดินเก่า อ่าสภาพเก่าๆนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะพี่นะอ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ อ่าเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะพี่ อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระ อ่าเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเป็นเนื้อผงคุกรักนะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกรักนะคะนี่ปิดตาเก่านะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเป็นเนื้อผงคุกรักนะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกรักเก่า รายการต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระสมเด็จเกศชโย อ่าสภาพเนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าสภาพเนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพิมพ์หกชั้นนะคะพี่ อ่าเป็นพิมพ์หกชั้นนะคะสมเด็จเกศชโยนะคะ อ่าพระสมเด็จเกศชโยนะคะพี่พิมพ์หกชั้นนะคะ อ่าเนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าต่อไปนะคะนี่จะเป็นอ่ะ ลพบุรีหูยานเนื้อชินเงินนะคะพี่ อ่าเป็นพระลพบุรีหูยานเนื้อชินเงินนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนี่จะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ อ่าเป็นพระเก่าโบราณนะคะไม่ทราบที่นะคะอ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ อ่าลงยามานะคะนี่สีแดงๆแบบนี้นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ อ่าเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะพี่นะนี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะ อ่าเป็นพระเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยอ่ารายการสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นอ่ะลีลาเนื้อชินเก่านะคะพี่เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะนี่ อ่าเป็นพระลีลาเนื้อชินเก่าๆนะคะ อ่าคาบกุคาบเก่านะคะพี่อ่าชัดเจนเลยนะคะนี่องค์นี้นะคะเก่าจริงๆนะคะพี่พระลีลาองค์นี้เก่ามากนะคะ อ่าสภาพเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าพระลีลาเนื้อชินนะคะอ่าพี่พี เอฟ ซี ท่านใดนะคะดูแล้วชอบถูกใจนะคะพี่เช่าหาบูชากันได้เลยนะคะสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่าพระลีลาเนื้อชินเก่านะคะพี่องค์นี้ อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะพี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ